สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมตั้มทีวีนะครับวันนี้มาอัปเดตสะพานนะครับ หลังจากมีการซ่อมบำรุงไปแล้วนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่า จะสวยกว่าเดิมไหมนะครับผมก็คือเป็น มาจาก อบตนะครับผมแล้วก็ ชาวบ้านนะครับ มาซ่อมแซมนะครับ แต่ว่าวันนี้มีแต่ชาวบ้านนะครับมานะครับ ก็มีพ่อตาผมแล้วก็ พ่อตาตานะครับผมมาช่วยกันนะครับผมวันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมก็อยากมาช่วยอยู่นะครับ แต่ว่าผมไปฉีดยาวัคซีนมานะครับ ก็เลย ยังไม่มีแรงจะช่วยนะครับผมก็เลยจะมาถ่ายคลิปนะครับ อัปเดตให้พี่ๆน้องๆได้ดูนะครับผมว่าสะพานที่ผมเคยถ่ายครั้งเมื่อวานก่อนนะครับผมที่ถ่ายไปว่า มันก็เริ่มเก่านะครับ ผมน้ำก็เยอะนะครับผมวันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับ เพราะว่าเขาเริ่ม ทำแต่เมื่อวานนะครับผมวันนี้ก็เสร็จนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมไปชมกันเลยนะ ครับนี่ครับผม <coughs> ตัวนี้เป็นทางเข้านะครับผมทางขึ้นสะพานนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมนี่ มีธงชาตินะครับผม นี่นะครับผม เป็นไม้ใหม่หมดเลยนะนี่ เป็นไม้ใหม่หมดเลยนะครับผม ไม้หน้า ห้านะครับผมนี่ ตัวนี้ก็เป็นราวแบบใหม่แข็งแรงนะครับ แข็งกว่าเดิม ระดับน้ำยัง เกือบ ยังประมาณเดิมนะครับผมลดไปนิดนึงนะครับ นี่ระดับน้ำนะครับผม นี่ระดับน้ำลดลงไปประมาณเม็ดหนึ่งนะครับผมประมาณเม็ดหนึ่ง ตะกันขาวๆเห็นไหมประมาณเม็ดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสะพานที่ทำใหม่2 วันนะผม ข้ามสบายๆเลยที่นี่ นี่นะครับผม นี่นะครับช่างนะครับผมที่มาทำ <laughs> เดี๋ยวมาถ่ายคลิป
ยังว่าท้ายตรงนี้จะต่ำ ตายรวด
ครับ
จ้างเขาก็ทะเลาะกันจนหมด
ถ่ายคลิปให้นะครับผม นี่นะครับผม
ร้อน
อันนั้นเป็นป้ายโครงการนะครับผม โครงการจิตอาสานะครับซ่อมแซมสะพาน
ด้วยแล้วได้
<laughs> จิตอาสาหาคน <laughs> โครงการจิตอาสานะครับผมซ่อมแซมสะพานข้ามห้วยแซวนะครับ หมู่ 6 บ้านหนองยางตำบลดงบังนะครับอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผมนี่นะครับ เป็นธงชาติครับ ความกว้างน่าจะกว้างกว่าเดิมเนาะนี่
เรื่อง
กว้างกว่าเดิม
ยาสาทุกอย่างนี่ออกเองหมด ทั้งเหล้า
<laughs> นี่
ปูน้ำแข็ง
ทุกอย่าง
ลงทุนเองหมด
ครับ
ว่ามาซะหน่อย
แต่ว่าเป็นของส่วนรวม
ตัวร่วมเจ้าผู้มาเห็ดปก
ข้างๆก็มีราวด้วยนะครับกันตกนะผมกันรถตกนะนี่ อันนี้ถ่ายไปลงช่องตั้มทีวีนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดู ระดับน้ำยังสวยยังสูงเหมือนเดิม
ลงส่องได้ครับ
ตั้มทีวีครับ ช่อง YouTube ครับ นี่ โอเคนี่ตาก็มาช่วยนะครับตามาตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย <laughs> มาตั้งแต่มาตัดไม้ออกจากอันข้างล่างเนาะที่มันคาตอหม้อเนี่ย
น้อยมาฆ่าอยู่เลย
มันยังอีกมันสิได้ค่าตัวคือเก่าแล้วมาตัด
เอามาอีก
เดี๋ยวจะกอออกอยู่เด่น
โอ้มันมาอีกอยู่นี่หลาย
มาอีก
หลายอยู่
เอาเขากอคมมากอดินขึ้นอยู่
ขวางอยู่เนาะ มันมีท่อนใหญ่อยู่ตรงนี้นี่ท่อนนึงนี่
ตอนใหญ่มันบกขวางเนาะคือว่า
ไปแล้วบ่
ดึงไปให้คุณออกหลายเสือ
ว่าแม่นมันไปแล้วบ่ไปหลายแล้วเนาะ พี่ นี่นะครับระดับน้ำลดลงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ
เอากอคมมา
กว้างกว่าเดิมนะวันนี้รถกระบะวิ่งผ่านสบายเลยนะนี่
ไม่
อันนี้เขาใช้ไม้อะไรครับนี่
กินหมูบก
ไม่ยาง
ไม้ยางเนาะยางนาเนาะนี่
ยางนา
ต้นยางนานะครับเป็นอันไม้หน้าห้าเนาะหน้าห้าหน้าหกนี่ ตัวนี้ราวตัวนี้เป็นไม้เดิมนะครับไม้เก่าของสะพานนะครับ แข็งแรงกว่าเดิมเยอะนะครับผม โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ มาชมกันได้นะผมนี่ ปลาก็เยอะนะครับนี่แต่ว่าน้ำขุ่นๆ โอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชม